สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผม ทักทายยามดึกนะฮะ เอ๊ะ คือตอนนี้ทำคลิปตอน 4 ทุ่มกว่านะ <laughs> แต่ไม่แน่ใจว่าจะลงคลิปตอนกี่โมงนะครับ ช่วงนี้ผมจะพยายามทำคลิปละ1องค์พอนะฮะ เพราะถ้า ทำ คลิปหนึ่งหลายองค์เนี่ยมันจะดูไม่น่าสนใจเนาะนะภาพจะเบียดกันเองนะครับ นะบางทีก็มีคนซื้อองค์เดียวที่เหลือก็จะเป็นตัวประกอบไปนะครับมัน นะทั้งที่พระก็มีดีกันคนละแบบนะฮะ แต่ละองค์ก็มีดีคนละแบบเนาะนะครับ มันจะทำให้ ข่มกันเองนะครับ สังเกตดูนะถ้าทำคลิปทีเดียวหลายองค์ FC จะไม่ค่อยสนใจหรือสนใจองค์เดียวกันเลยนะครับ แต่ถ้าทำแยกองค์เนี่ยมันจะน่าสนใจกว่านะครับ มา คลิปนี้นะครับ องค์นี้ผมดูเป็นพิมพ์ สังคตินะตอนแรกดูว่าเป็นเส้นด้ายนะฮะ มาถึงบ้านน่าจะเป็นพิมพ์สังคตินะสังคติไม่มีหูนะฮะ พระมีลงรักเก่าด้วยนะไม่มีหูตรงนี้จะมีเส้นแซมนิดหนึ่งนะ โค้งๆเนี่ย พระน่ารักมากเลยแห้งๆเลยครับผมมีรักเก่าๆนะ ใช้มาช้ำเลยครับเนื้อพิมพ์เขากดตื้นอยู่แล้วนะฮะ ใช้มานะครับเก่านะฮะ ปึ๊กเลยครับ มีรักด้วยนะฮะ แห้งๆเลยแต่ส่องมันนะดูตาเปล่าแห้งนะเวลาลงกล้องไม่นิ่มมันเลยนะฮะแต่สมเด็จตรงนี้เนาะ ตามตำรานะเขาว่านะดูตาเปล่าแห้งก็ลงกล้องมันนะครับ นี่ฮะ พิมพ์สังกตินี่แขนก็จะโค้งๆโก่งๆเพี้ยนๆนะฮะ นะครับ นะสังกติจะมี2แม่พิมพ์มีหูก็ไม่มีหูนะ ถ้ามีหูก็คือว่าจะไม่มีเส้นแซมตรงนี้นะครับเนี่ยเส้นแซมตรงนี้นะครับ เห็นไหมโค้งๆเนี่ย นะแต่ถ้าไม่มีหูจะมีเส้นแซมแยกกันตรงนี้เนาะ แห้งๆเลยครับผมเนื้อมันมากนะครับมีลักเก่าด้วยนะครับนี่ไหมด้านข้างเห็นลักเลยนะ เนื้อจัดเลยทีเดียวนะถ้าเป็นบางขุนพรหมเนื้อแบบนี้ถือว่าเนื้อจัด นะฮะ ช่วงนี้ก็มีถูกมีแพงนะตามหน้าพระแล้วก็ตามต้นทุนนะครับ FC นะครับดูเอาเลือกเอานะครับ นะฮะบางทีถ้าซื้อไปพันกว่า 2,000 อะไรอย่างเงี้ย FC ซื้อไป ถ้าจะเทียบกับองค์ที่ผมขาย 7-8 พันหรือหมื่นหลักหมื่น หมื่นกว่าอะไรพวกนี้มันจะพระมันจะเทียบกันไม่ได้นะด้วยทุนด้วย ราคาด้วยนะมันจะไม่เหมือนกันนะครับ นะ ก็อยู่ที่เราเลือกเนาะนะครับ ดูเอาดูเอานะมีรักเลยไหมฮะรักเก่านะครับ รักเก่า รักเนี่ยถ้าดีๆรักจะมันนะครับเห็นไหม เก่าจริงแต่รักเขาจะมีความมันอยู่ในตัวนะครับ นี่เนื้อผ้าแห้งแต่ส่องมันมากเลยตรงนี้นะ เห็นไหมสังคติ สังคติไม่มีหูเอาไป 2,000 นะครับผม ราคาพิเศษเลยเอาไป 2,000 นะครับผม มันเลยทีเดียวนะครับนี่พระน่ารักนะ สึกแต่ว่า พระในกดตื้นอยู่แล้วนะครับบางขุนพรหมธรรมชาตินะ ก็ถือว่าไม่ได้สึกจนเฮี้ยนนะครับยังเห็นองค์พระนะครับผมถือว่ายังน่ารักนะครับ ทักมาขอรูปเพิ่มเติมทางไลน์นะครับผมขอคนพร้อมโอนเนาะนะครับพิมพ์สังคติไม่มีหูนะครับบางขุนพรหมนะครับ เอา 2,000 บาทนะครับ นะฮะฝากติดตามเหมือนเช่นเคยนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ